คนพูดดีกับพูดไม่ดี พูดไม่ดีพูดยังไง พูดคูถพานีภาษาพูดเหมือนขี้พูดออกมาแล้วพรั่งพรูออกมาอุจจาระเน่าออกมาจากปากด่า แช่ง โอ้ยสารพัดอะโยมไปดูคนพูดไม่ดีเถอะเอามาขนโคตรออก ขุดออกมาเลยว่างั้นเถอะโอ้มัน อย่างปืนรัวปืนกลรัวออกมาบอม เห็นไหม แล้วทีนี้ลองคิดดูดิ คนที่เขาได้ตั้งใจ สร้างคนเนี่ย ไม่ใช่ใครหรอกกรรมที่จิตของแต่ละบุคคลนั่นแหละเป็นผู้สร้าง ในกอพูดไม่ดีคูถพานี ไม่ได้พูดเป็น บุพพานี มัทุรสพานี พูดแบบภาษาดอกไม้ พูดแบบภาษาน้ำผึ้งมั่งสิ สวัสดีครับนี่กัลยาณชน Good morning อย่างเงี้ยมันก็เป็นกัลยาณชนเนี่ย ลุกขึ้นมาเห็นหน้ากันบอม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  พ่ออยู่ที่ไหนไม่รู้แม่อยู่ที่ไหนไม่รู้คำเน่าเน่าอะไรไม่รู้ ตื่นขึ้นมาสิ เปิดร้านค้าปุ๊บ สาธุขอวันนี้ขอให้อย่ามีคนมาเข้าเลย ในร้านข้าพเจ้าใครมาเข้าร้านข้าพเจ้าขอให้ฉิบหายวายป่วง จ้างก็ไม่มีใครมาเข้าไม่เชื่อลองดูเลยเอาท้าเลยเอาเนี่ยลองดิเจ้าของอ่ะเปิดร้านมาผัวอย่างนี้นะหน้าบูดหน้าบึ้งทะเลาะกับผัวมันลูกมันนั่นโน่นนี่เปิดร้านวันนั้นนะขายของนะไม่มีทางจะได้หรอกเพราะจิตมันไม่ดีไง เปิดร้านมาจะต้องเปิดไหว้พระสวดมนต์อะไรเสร็จลงมาล้างหน้าล้างตาทำสวดมนต์ไหว้พระ ลุกมาเปิดหน้าบ้านโอ้ขอคุณพระคุณเจ้าวันนี้เป็นวันที่มีความสะอาดสดใสวันนี้ เราได้ไหว้พระสวดมนต์แล้วนี่เห็นไหม ทำบุญตักบาตรเป็นอันดับแรกเปิดมารอตั้งโต๊ะพระมาบิณฑบาตใส่บาตร ทำบุญโน่นนั่นนี่ไปเรียบร้อยใจสบายแล้วนี่เห็นไหมนรกกับสวรรค์อยู่ที่เดียวกันพูดทำคิด กรรมไงล่ะโยม เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องเลือก เชื่อเขาจะเชื่อใคร พุทธเจ้าบอกว่ากิเลส คือโลภโกรธหลงเนี่ย เกิดกรรม สมมติตามันเห็นสร้อยเขาอยู่ในร้าน เกิดกิเลสขึ้นอยากจะได้สร้อยไม่มีเงินปล้นเขาเลยนี่ไงกรรมไปทำกรรมมาไปปล้นเขาจี้เขา ได้ทรัพย์นั้นมาแล้วตำรวจจับเข้าคุกเห็นไหมโทษของมันสุดสายของมันเลยไปติดอยู่ที่คุกตาราง กลับออกมาเข้าออกเข้าออกยังทำพฤติกรรมแบบเดิมอยู่เพราะว่าไม่ ศาลท่านก็อนุญาตให้ปล่อยตามกรรมที่3 ปี 5 ปี 7 ปีว่าไป แต่ทีเนี้ยเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยมันก็ยังดัดนิสัยมันไม่ได้อะโยมเห็นไหม ใจคนเนี่ยถ้ามันดื้อนะนี่ยังไงพาลเนี่ย ภาละแบบมาไถด่าเนี่ยไถนาเนี่ย ทีเนี้ย ธรรมะนี่ไง โจรองคุลิมานถูกมิจฉาทิฏฐิ จากที่อาจารย์เนี่ยได้รับสินจ้างรางวัล กลับจิตใส่ร้ายป้ายสีให้ใช้กุศโลบายทางอ้อม ให้ลูกศิษย์เป็นโจร โดยบอกว่าจะสอนวิชาดีให้ ไปฆ่าคนเอานิ้วมือมา 1,000 คน 1,000 นิ้ว เห็นไหมจะ ใช้หลักวิชาล่อลวงให้ลูกศิษย์ไปทำบาปให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับเอาไปขังคุกองคุมารหลงเชื่อเห็นไหม ไปทำพุทธิสุดเกือบไม่ดีแล้วพุทธเจ้าท่านเห็น จะไปฆ่าแม่คนสุดท้ายพุทธเจ้าเสด็จออกห้ามเลย เสด็จแล้วก็โปรดแล้ว ไล่พระพุทธเจ้าฆ่าฟันพระพุทธเจ้าแต่ทำพระพุทธเจ้าไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านได้โปรด จนกลายเป็นบวชแล้วพระเจ้าประเสนที่โกศลจับไม่ได้หนีเพราะว่าองคุลิมานไล่ฆ่าพระพุทธเจ้าที่ว่าเนี่ยก็จะฆ่าแม่พระพุทธเจ้าท่านเห็นแล้วถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยปิตุฆาตมาตุฆาตจบเลย สวรรค์ก็ไม่ได้ไปนิพพานก็ไม่ได้ไป มาบวชแล้วพระเจ้าพิเศษยอมรับเห็นไหม เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ จากคนที่มีใจผิดเนี่ยมันกลับร้ายมันเป็นดีได้มันสอนกันที่ปัญญาเห็นไหมพุทธเจ้าท่านปราบทิฏฐิคนน่ะ ทีนี้กรรมเนี่ยพุทธเจ้าถึงบอกว่ามันลึกลับ มันลึกลับเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยมันทำกรรมแล้วใครไม่บอกใครแล้วมันซ่อนเร้น นะมันซ่อนเร้นทุกคนรู้ว่ากรรมนี่แหละที่เราเกิดมาเนี่ย มันจึงมีรูปร่างไม่เหมือนกันหน้าตาไม่เหมือนกันมียศโคชาติวรรณตระกูลไม่เหมือนกัน นี่ไง ระหว่างพรหมเนี่ย ฝ่าย คำสอนพรหมว่า โลกมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่กันมาอย่างเงี้ยเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ย นะ มันเป็นของมันอย่างนี้เนี่ยแต่ที่นี่พระพุทธเจ้าบอกมีเหตุสิไม่มีเหตุมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงคนจนน่ะใครอยากจะไปเกิดเป็นปะทะปรมะเป็นคนต่ำล่ะ ทุกคนเกิดมาก็อยากเป็นเศรษฐีอยากจะสวยงามอยากจะมีทรัพย์อยากจะโน่นนะถ้าทุกวันนี้ถ้าคนเกิดอะ อยากจะเป็น พระราชาประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีโน่นเห็นไหม เป็นเศรษฐีโน่น แต่ทีเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นหมดไม่ได้เนี่ยเพราะทุกคนมันทำกรรมไม่เหมือนกัน เพราะนั้นน่ะพุทธเจ้าถึงบอกให้เริ่มต้นที่ศีล พรรษาเนี้ยให้เริ่มต้นกันที่ศีลอาตมาดีใจ ที่อาตมาได้พูดไปเนี่ยดีใจตรงที่ว่า อย่างคุณสติมาเล่าเมื่อกี้ คุณสติมาเล่าว่าโอ้ยตอนเนี้ยครูบาแม่บ้านผมอะคุณสุชาดาพอมันเริ่มบอกให้ผม ทำที่สวดมนต์ไว้ มันจะพรรษานี้มันจะเริ่มไหว้พระสวดมนต์ทำวัดโอ้โมทนาเห็นไหม อาตมาบอกว่าให้เอาบ้านเป็นวัด ขอให้ญาติโยมทุกคนที่มาที่นี่กลับไปแล้วเอาบ้านเป็นวัดเพราะว่ามาวัดตลอด7 วันไม่ได้หรอกตลอด3 เดือนก็ไม่ได้หรอกงานภาระมันมีอย่าลืม เข้าพรรษานี้เราจะตั้งใจว่าเราจะไหว้พระเราจะสวดมนต์เราจะทำภาวนา เราจะสร้างกุศลในการภาวนาของเราให้มากขึ้น พอเรารู้แล้วว่าชีวิตเราเกิดคนเดียวแก่คนเดียวเจ็บคนเดียวและตายคนเดียวใครก็ช่วยเราไม่ได้อาตมาก็ช่วยโยมไม่ได้ได้แต่บอกให้โยมทำ ปฏิบัติเอาของใครของมันนี่ไง คนที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติให้เป็นคนร่ำคนรวยคนให้ทานมากเป็นเศรษฐี คนที่ให้ผ้าผ่อนผิวพรรณ ให้ผ้าผ่อนก็ชื่อว่าให้ผิวพรรณวรรณะ คนให้ยุกให้ยาก็ชื่อว่า แข็งแรงไม่มีโรคใครไข้เจ็บ คนปล่อยปลาให้ชีวิตอายุยืนคนห่มผ้าพระธาตุปราศจากโรคาพยาธิป้องกันพยันอันตรายสืบต่ออายุเห็นไหมขอลองทำเถอะทำสิ่งนี้เนี่ยไปกวาดวัดกวาดวากับปราศจากโรคาพยาธินี่ โยมเอ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดจาก กายวาจาและใจเราพุทธเจ้าถึงบอกว่ากรรมเกิดที่นี่ เมื่อมันเกิดที่นี่เราต้องพัฒนาตัวนี้ผู้รู้ตัวนี้ให้มันรู้ถูก ให้มันจากมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันฆ่ามันลักมันประพฤติผิดในกามมันกล่าวเท็จมันกินเหล้าเมายาเนี่ย มันมิจฉาทิฏฐิอันนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเห็นผิดเห็นผิดไปฆ่าสัตว์เห็นผิดไปลักทรัพย์เห็นผิดไปประพฤติผิดในกามเห็นผิดไปในการกล่าวเท็จด่าเขาว่าเขาและเห็นผิดในการ ดื่มกินสุราเสพยาเสพติดนี่เห็นผิดกลับจิตไหมจิตตัวนี้น่ะจิตตัวเดิมนี่แหละ คนจะเปลี่ยนกันเนี่ยอ้าวโยมจะเปลี่ยนไง เขาเอาเข้าไปอยู่ในคุกล่ะจะเปลี่ยนมันแท้ๆมันออกมาทำอย่างเดิมมันเปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้อะนี่ก็พูดตรงๆเนี่ยพูดตรงๆให้โยมฟังเหตุผลง่ายๆเนี่ยเอา มันจะเปลี่ยนกันที่ไหนเอาผ้าเข้าไปเทศถ้ามันออกมามันพูดดีทำดีคิดดีมันกลับจิตสมัย อันนี้แหละมันถึงจะได้ใช่ไหม ถ้ามันกลับจิตแบบเนี้ย มันประพฤติตนให้ดีแล้ว อยู่ที่ไหนอยู่ที่พูดเริ่มพูดใหม่เริ่มคิดใหม่เริ่มทำใหม่ เพราะฉะนั้นพูดใหม่ทำใหม่คิดใหม่เนี่ยมันอยู่ที่เราทำ เมื่อเราพูดดีทำดีคิดดีเริ่มต้นนี่คือกรรม กายกรรมไง เธอทางกายวจีกรรม ทางวาจามโนกรรมทางใจ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเรา สร้างเหตุที่ดีไง เหมือนมาวัด เนี่ยวันพุธวันมะรืนก็เข้าพรรษาแล้ว ปีนี้ก็ว่า ต้องเอาใหม่เอาใหม่ มาเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจากที่ไม่เคยเหมือนโยมสุชาดาเนี่ยเห็นไหม ภรรยาคุณสติ กลับจิตเลยทุกปีมาขี้เกียจปีนี้ขยันหน่อย ขยันหน่อยเริ่มไหว้พระเริ่มสวดมนต์รู้แล้วนี่ เวลาคุณสันติอยู่คุณสันติก็ไหว้พระสวดมนต์ธรรมจักรคุณสันติสวดได้ ภรรยาเพิ่งมาเก็ตตอนนี้แหละ ภรรยาเพิ่งมาได้ถูกกระตุ้นโดยอาตมานี่แหละ ถ้าเริ่มทำใหม่ มาประพฤติปฏิบัติกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอีกใหม่เห็นไหมโยมทำเลย เหมือนกันเพราะทุกคนเนี่ย เกิดมาเรามาจากไหนไม่รู้มาคนเดียว อยู่นะเขาเรียกอยู่2 คน3 คน4 คน5 คน10 คนนะ ก็เหมือนอยู่คนเดียวนั่นแหละ ต้องกินคนเดียวต้องใช้คนเดียวต้องคิดคนเดียวต้องทำงานทุกอย่างแหละแล้วเผื่อเหลือคนอื่นเนี่ยมันเป็นส่วนเกิน แต่ที่นี่เราทำในส่วนที่เป็นของเราจริงๆเนี่ย มันหนีตัวเราไม่พ้นอ่ะกินข้าวเนี่ยไปนั่งไปสั่งก๋วยเตี๋ยว เจ้าของร้านมันจะมาป้อนหรือ ไม่มีทางหรอกพุทโธธัมโมสังโฆไม่มี เราก็ต้องกินเองใช่ไหม ถ้าสมมุติเราไปซื้ออาหารมาทำปรุงเราก็ต้องปรุงของเราต้องทำของเราเองเห็นไหมหาเงินก็ต้องไปหาเงินของเราคนเดียว ที่ไหนที่สุดมันก็อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องช่วยตนเมื่อเรารู้แล้วสมมติตายอย่างเงี้ย คุณสันติก็ตายคนเดียวคุณสุชาดาไม่ได้ตายด้วยคุณสุชาดาตายคุณสันติก็ไม่ได้ตายด้วยคนละเวลาคนเราไม่ใช่ว่า เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเกิดมาวันเดียวกันอยู่แต่งงานก็ตายวันเดียวกันมันไม่มีหรอก แม้แต่ตายมันยังตายคนละเวลาเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเนี่ยบอกเกิดมาคนเดียวอยู่คนเดียวแก่คนเดียวเจ็บคนเดียวแล้วตายคนเดียว ชีวิตภายหลังความตายนี่ต่างหากเนี่ยนี่ไง เรากำลังเดินทางต่อแล้วโยมเอ้ยนี่โลกนี่เรามาพักกันหยุดเนี่ย เรามาพักในดินแดนที่มีพระพุทธศาสนา เรามีคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทานศีลภาวนาให้เราเร่งสร้าง ทานยังอานิสงส์น้อยกว่าศีลทานศีลยังน้อยกว่าอานิสงส์ภาวนาเมื่อเราปฏิบัติเองจะรู้ว่าภาวนาเนี่ยมันได้แก่ตัวเราจะอยู่คนเดียวเราได้ ทุกวันเนี่ยเห็นไหมไปโรงพยาบาลอ่ะ เอาไปเอาพ่อเอาแม่เอาญาติไปส่งโรงพยาบาลนอนอยู่ในเตียง พ่อเอ้ยช่วยด้วยแม่เอ้ยช่วยด้วยก็เรียกใครมาช่วยเรียกใครมาช่วยเพื่ออะไรเพื่อให้พ้นความตายหรือมันก็พ้นไม่ได้มีเงินเป็นศาลานี่ซื้อชีวิตได้ไหมไม่ได้มียศใส่กี่แถบอะไรเต็มตัวช่วยชีวิตได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะโลกเราเนี่ยจะต้องใช้ปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยธรรมว่าอ๋อกรรมนี่อยู่การกระทำของเราพูดดีทำดีคิดดีตามมงคลจนถึงข้อสุดท้าย วิรชังเขมังเนี่ยทำจิตให้เป็น ให้จิตเป็นบริสุทธิ์ ผ่องใสเกษม มงคล38เอาไปใช้ถ้าชีวิตเราเดิมเนี่ยเริ่มกรองจิตเราเปลี่ยนกลับจิตเรา สมัย กรองเอาโลภทิ้งกรองเอาโกรธทิ้งเอาอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรนี่ทิ้งอย่าดีแต่พูด เราต้องทำด้วย อดได้อดทนได้ทนหนีได้หนีเลยไม่ครบแล้วก็ดีแล้วเสวนา ถ้าเราคำตามพุทธเจ้าเรากรองจิตเราไปเรื่อยๆเหมือนภาวนาไง มันจะกรองเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปที่หน่อยที่หน่อยจนเหลือแต่จิตจิตที่มันไม่มีอะไรเนี่ยจากโลภมันก็ไม่โลภจากโกรธมันไม่มีโกรธจากจิตที่ มันหลงไปหลงรักหลงชังมันก็จะไม่หลงรักหลงชังและที่สุดมันก็จะกลายเป็นคณิกะหน่อยหนึ่งอุปจาระมากขึ้นอัปปนาแนบแน่นหลังจากนั้นก็วิตกวิจาร คิดกับนึกเนี่ยดับไปปีติดับไปโอ้ทำภาวนาปีติมันเกิดโอ้ น้ำตาไหลโอกันตาปีติอยากจะลุกแล่นฟ้อนพรณนาปีติขุทกาปีติขนลุกขนพองมันมีหมดอ่ะโอ้โหเห็นแสงสว่างจ้าตัวเท่าตึกนี่ก็มี ทำได้เนี่ยภาวนาผลที่สุด ฌานเกิดวิตกวิจารปีติสุขเกิดเอกคตาเกิด นี่ไงฌานสี่เกิดจิตสงบแล้วเดินได้แล้วอยู่คนเดียวได้แล้วเห็นไหมอย่างถ้าทำฌานได้ตายปุ๊บเนี่ยถึงมันจะไม่ถึงพระนิพพานตายปุ๊บถ้าบุญคนที่สร้างนึกถึงบุญอย่างที่ทานศีลภาวนาเนี่ยคนนึกถึงบุญก็ไปเกิดในสวรรค์คนทำภาวนาได้ก็ไปเกิดในพรหมโลก เป็นอากาสานัญจาวิญญาณัญจา อากินยัญญายะเนวสัญญาเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่โน่นแหละถ้าใครมีปัญญาพิจารณาให้ล่องแท้เห็นทุกข์เห็นเหตุเกิดทุกข์ทางดับทุกข์เบื่อหน่าย หาทางปฏิบัตินี่ไงเจริญมหาสติอย่าเอาสติทิ้งอย่าเอาสติขว้างคิดนอกเรื่องคิดเรื่องสารพัดอดีตอนาคตไม่ได้อะไรได้แต่อดีตอตีตะเนี่ยมันผ่านไปแล้วว่าง อย่างตอนเนี้ยคิดถึงเรื่องราวอดีตน่ะตั้งแต่อายุตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงเดี๋ยวนี้ทุกคนน่ะอดีตที่ผ่านไปแล้วใครคิดอะไรมันแก่อย่างเนี้ยตอนนี้มันอยู่ในลักษณะเนี่ยจะเอาไว้ที่มันผ่านมาแล้วมาในวันเวลาที่อยู่ในความทรงจำจะเอากลับคืนมาไหนมันเป็นอย่างเดิมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ อนาคตยังไม่มาถึงคิดไปทำไมเกิดมาใครจะมาช่วยเราใครจะแก่ใครจะเก็บใครจะตายตายแล้วเราจะไปไหนอย่างเงี้ยคิดทำไมคิดเอาตามที่พระพุทธเจ้าบอกคิดให้หาทางสงบไง ให้จิตมันสงบให้ได้ไม่ต้องคิดมากนี่ไง เนี่ยหลวงพ่อเกษมถึงสอน การเห็นเป็นเหตุแห่งการคิดการคิดเป็นเหตุแห่งการเห็นคิดดีก็เป็นทางเย็น ยิ่งคิดไม่เป็นยิ่งเย็นสบายคนที่ทำภาวนาได้เนี่ยเจริญสติได้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รู้นะจะไปอยู่ที่สงบไม่ใช่ มันจะรู้ที่ว่า ยิ่งคิดไม่เป็นเนี่ยอ๋อ มันอยู่ตรงนี้เองจิตตัวเนี้ยเมื่อเราฝึกแล้วให้สติทรงมั่นมันไม่มีอดีต นะ มันไม่มี อนาคต no yesterday no tomorrow มันไม่มีหรอกอดีตอนาคตวันนี้พรุ่งนี้ปัจจุบันนี่คือเห็นการเกิดดับของจิตเท่านั้น จิตดับจิตดับอะไรดิดจากดับจากความคิดนั่นแหละ ดิดจากความทุกข์นั่นแหละนี่ไงถ้าใครทำไปเถอะอันนี้พูดไม่ได้หรอกมันอยู่ที่ตัวคนปัจจตังเฉพาะเนาะ เพราะนั่นน่ะพรรษาเนี่ย เรามากรองจิต เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่พูดที่ทำที่คิดกลับจิตใหม่ญาติโยมกลับไปบ้านอย่าลืมเอาบ้านเป็นวัดพระ บูชาเต็มโต๊ะ ทุกอย่างปฏิบัติอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น โยมแม่ชี โยมชีโยมถือพรหมจารินี ปฏิบัติเอาของใครของมัน เอาให้ดีเลย อดเอาทนเอาสังขารเนี่ย มันมีเกิดนะมันมีแก่และไอ้ตรงเนี้ยมันมีเจ็บนี่ขอมันก็แบบนั่งภาวนาเจ็บหลังเนี่ยเจ็บเอ้ยอย่ามาทรมานท่านเลยมันก็ไม่ฟังมันจะเจ็บของมันเพราะมันเป็นขันธ์ มันมีอย่างเนี้ยมันถึงเจ็บมันเป็นทุกข์นี่แหละมันเจ็บ เพราะนั้นห้ามมันไม่ได้ก็ดูมันเฉยๆเจ็บก็สักว่าเจ็บมันไม่ใช่เรานี่ถ้าเราสั่งมันได้มันเป็นเรานะเจ็บเอ้ยหยุดเธอเนี่ยมันหยุดนะมันฟังเราแล้วขันเชื่อเราขันช่วยเราแต่นี่มันไม่ใช่ของเรานี่สิ สั่งมันก็ไม่ได้มันจะเจ็บมันก็เจ็บของมันมันจะปวดมันก็ปวดของมันมันจะแก่มันก็แก่ของมันมันจะตายมันก็ตายของมันอยู่อย่างนี้เห็นไหม เพราะนั้นน่ะอย่าเดือดร้อนกับชีวิตโดยการที่ไปแสวงหาวิทยาศาสตร์แสวงหาธรรมเถอะ ธรรมนี่แหละจะเป็นที่พึ่งแก่พวกเราพระพุทธศาสนาเกิดมาเพราะเหตุนี้แหละที่พุทธเจ้าสอนเห็นทุกข์ให้ตั้ง ให้ดับทุกข์ที่ใจเรา วันนี้ก็ให้ธรรมะแก่ญาติโยมเอาไปใช้คิดพิจารณาก่อนเข้าพรรษา โดยการกรองจิตของตนใหม่ ฝึกฝนจิตของตนใหม่